สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาเดินเล่นกัน มาเปิดคลิปบนหลังคาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปนอนก่อนแล้ว เปิดคลิปมาทีไรได้นอนทุกทีเลย ตรงนี้ก็แมวเหมือนเดิม แมวไม่ได้ไปไหนนะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนเลยแล้วกันนะ คลิปนี้เสียงผมมันก็จะดูแปลกๆหน่อย เพราะว่าผมเป็นหวัดอีกแล้ว เป็นหวัดรอบสองแล้วเนี่ย เมื่อ part ที่ผมทำโกดังเก็บของผมก็เป็นหวัดนะ ห่างกันไม่กี่ part เองผมก็เป็นอีกแล้ว นึกว่าจะรอดแล้วเนี่ย เป็นแค่หวัดนะ เป็นติดต่อกันเลยทีนี้ อ้าว ผมโดนแย่งเตียงนอนอีกแล้วเนี่ยทำไมผมโดนแย่งเตียงนอนบ่อยจังเลย คลิปนี้ตามจริงผมคิดว่าผมจะมาสร้างบ้านนะ สร้างบ้านที่บ้านหลังแรกนั่นเอง แต่คิดไปคิดมาไม่สร้างดีกว่า พักการสร้างไปยาวๆเลยแหละ เดี๋ยวผมก็จะพามาเดินทัวร์แถวๆบริเวณนี้แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรจะทำแล้ว เออ มันก็มีอะไรทำอยู่หลายอย่างเลยแหละ แต่ก็ไม่อยากทำแล้ว เหนื่อยแล้ว มาทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องไปออกม้ากันก่อนนะ เราจะขี่ม้าไปว่าทัวร์เลย ทัวร์จุดที่ผมทำไว้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอก มีอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวกินอาหารกันก่อนเลยอาหารม้าผมก็ไม่ได้ให้แล้วเนี่ย ฟาร์มข้าวผมก็ไม่ได้ฟาร์ม เดี๋ยวผมต้องไปดูประชากรของผมก่อนนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง สบายดีหรือเปล่า โอเค ก็น่าจะโอเคเลยแหละ เมื่อ สองสาม part ก่อนผมก็ได้ไปเอารังผึ้งมาใช่ไหม แต่ตอนนี้ยังไม่เจอผึ้งเลยอะผึ้งยังไม่ออกเลย ผมคิดว่าก็คงจะมีอยู่แหละ แต่ยังไม่ออกมาเฉยๆนะ ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นพื้นที่โล่งๆ ก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละ ไม่ทำอะไรแล้ว ด้านหลังตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่โล่งๆเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็ประชากรสี่คน อุ้ยกำลังมีความรักกันเฉยเลยมีอะไรให้แลกหรือเปล่า ก็ซ้ำๆเดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้ผมสามารถเอา emerald มาแลกขนมปังได้นะ เพื่อที่จะปลดล็อกเลเวลถัดไป แต่ผมก็จะไม่แลกหรอก เอาละทุกคน เดี๋ยวผมก็ขอเดินไปทางนู้นก่อนเลยละกันนะ ผมยังไม่ได้ปลดเชือกม้าใช่ไหมโอเค ยังไม่ได้ปลดเชือกม้าป้าทุกคนได้เวลาขี่ม้ากัน เราก็จะขี่ม้ากันเลย ตรงนี้ก็เหมือนเดิมทุกคน ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอาม้ากระโดดเฉยเลย ตอนนี้ผมก็ได้มาแลกโคมไฟนะ โคมไฟที่ผมจะเอาไปทำตรงเนี่ยผมได้ไปทำทางเดินเข้าป่านะ ผมก็ได้ไปเคลียร์พื้นที่ที่แถวบริเวณป่า เออว่าแต่ตอนนี้ผมมีไม้หรือเปล่าวะเนี่ย ไม้ผมน่าจะไม่ได้เอามานะ เออผมอยากเอาม้ากลับไปที่บ้านหลังแรกมากเลยนะเนี่ย ผมหาไม่เจอนะ ม้าที่บ้านหลังแรกเนี่ยเจอแต่บ้านหลังที่สอง เอ้าบ้านหลังที่สองผมก็ไม่เจอนี่หว่า ผมเจอแค่ตัวนี้ตัวเดียว ไม่แน่ใจว่าอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ก็น่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ ผมจำได้เลยล่าสุดที่ผมเคยเจอนะ เดี๋ยวลองขับไปดูฝั่งนู้นก่อนเลยแล้วกันนะ ขับเลยเหรอ ต้องขี่ม้าไปดูฝั่งนู้นไม่ใช่รถยนต์นะจะขับไปไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆ อุ้ยเกือบร่วงอีกแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ก็ยังเป็นต้น chorus flower เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ยังไม่ได้ปลูกเพิ่มเลย ผมคิดว่าผมก็อยากจะแจก map อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะแจกยังไงนะ ผมก็แจก map ไม่เป็นด้วย map ของผมมันก็ไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นเลยนะ ไม่มีคนขอด้วยแต่ผมอยากแจก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกฟักทองของผมจากเมื่อหลายๆ part ก่อนนะที่ผมมาทำเอาละทุกคนเดี๋ยวผมขอขุดฟักทองก่อนเลยแล้วกันนะ เผื่ออนาคตผมอาจจะเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้นะทำเป็นหัวฟักทองแล้วก็เอาทอสไปแปะไว้ด้วยก็คือครับรวมกันกับทอสมันจะได้เป็นหัวฟักทองนั่นเองโอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมขอปกติแล้วผมจะไม่ค่อยถือกรรไกรตัดขนแกะนะแต่ผมถือเนื้อผมจะไปคลิกตัดเฉยเลยผมไม่เคยถือกรรไกรตัดขนแกะนะผมจะถือแค่อุปกรณ์แค่นี้เดี๋ยวผมขอขุดฟักทองก่อนเลยแล้วกันนะก็ใช้เวลาไม่นานหรอกแป๊บเดียวเอ้าม้าผมหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยม้าหายเดี๋ยวเดี๋ยวม้าผมหายไปไหนเผลอแป๊บเดียวเอาหายเฉยเลยอ๋อนี่ไงนึกว่าหายปล่อยไว้ตรงนั้นก็ไม่น่าจะหายหรอกนะทุกคนผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งหนึ่งอาทิตย์เลยนะเนี่ยประมาณสักแปดวันนะที่ผมไม่ได้ทำคลิปก็เป็นหวัดแล้วทุกคนเพราะว่า ก่อนหน้านี้เสียงของผมมันจะแย่กว่านี้อีก ตอนนี้ผมก็ใกล้จะหายแล้วด้วยนะ แบบว่าใกล้หายเลยแหละ เสียงก็เริ่มจะดีขึ้นแล้ว เมื่อ สองสามวันก่อนโอ้โหเสียงแย่มากเลย มาทุกคนเดี๋ยวผมขอเอาม้าไปเก็บก่อนเลยแล้วกันนะ เอาม้าไปเก็บไว้จุดเดิม แล้วเราก็จะกลับไปที่บ้านหลังแรกกัน ขอเดินสำรวจให้ทั่วก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน shader ผมก็ยังใช้เป็น shader จากเมื่อ part ที่แล้วนะ ผมไม่ได้เปลี่ยน shader อันใหม่นะ มันมี shader ที่ผมใช้ประจำก็คือ shader อะไรผมก็จำไม่ได้แหละพอผมกลับมาใช้อีกทีภาพมันเบลอนะ แบบว่าภาพอ่า shader มันเบลอนะ ผมก็เลยไม่ใช้ ผมก็เลยมาใช้อันนี้ มันดูแบบว่าสีสดใสดี ไม่ใช่ว่าสีสดใสสิ มันดูแบบว่าภาพมันไม่เบลออะผมชอบตรงนี้แหละ มาทุกคนเดี๋ยวขอผูกม้าไว้ก่อนเลยแล้วกัน ใช้งานแค่แป๊บเดียว โอเค ผูกไว้แล้วก็ให้อาหารด้วย มีข้าวหรือเปล่าเนี่ย เออข้าว เอาข้าวไม่มีเหรอ อ้าวนี่ไงข้าวเจอแล้ว โอเค ให้สัก เอ้าทำไมให้ไม่ได้เนี่ย อ๋อให้ได้ เอ้าทำไมมันไม่ขึ้น เออผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นเพราะ shader นะ shader ตัวนี้มันไงปิดการมองเห็นอะไรหลายอย่างเลย โดยเฉพาะการที่เราเอาเป้าไปชี้ตรงนี้ ตรงบล็อกมันไม่ขึ้นแถบสีดำนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ตอนตีก็หายไปด้วย นี่แหละคือข้อเสียของ shader ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บข้าวไว้ก่อนเลย แล้วก็เมล็ดฟักทองผมก็ขอทิ้งไปเลยแล้วกันนะ ผมคิดว่านะตรงแถวๆบริเวณนี้ผมจะสร้างบ้านให้กับ เอ็น พี ซี นะ แต่ก็คงเป็นนอกรอบแหละ ถ้าใครอยากดูตอนที่ผมสร้างบ้านตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ หรือไม่คอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ดูนะ ผมคิดว่าก็คงอีกนานนานเลยแหละ ก่อนที่ผมจะมาทำบ้านตรงนี้ ผมจะทำบ้านอ่าแล้วก็เปลี่ยนอาชีพให้กับ เอ็น พี ซี นะ เป็นอาชีพเตาเผานั่นเอง ให้มันเข้ากันกับฟาร์มสัตว์ตรงนี้นะ แล้วผมต้องให้อาหารแกะก่อนเลยแล้วกันนะ อาหารแกะเดี๋ยวผมขอให้ก่อนเลย ผมก็ไม่ได้ให้นานแล้วด้วยนะ อาหารแกะตรงนี้เนี่ยแบบว่าเดินผ่านหลายรอบแล้วก็ไม่ค่อยได้ให้เลย ต่อให้เราจะไม่ได้ให้มันก็ไม่มีข้อเสียอะไรหรอก มันก็ไม่หายไปหรอก มันก็จะอยู่ตรงนี้นี่แหละทำไมแกะที่เราเลี้ยงไว้มันไม่หายวะ แต่ทำไมแกะที่เราไม่ได้เลี้ยงมันหาย แบบว่ามันเกิดธรรมชาติแบบนี้ถึงมันหาย เอ้าข้าวหมดแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมถือมาแค่นิดเดียวเหรอ ไม่ได้ดูด้วยไง โอเค ต่อไปก็ให้อาหารหมูกันเลย อาหารหมูนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ให้นาน แบบนานกว่าแกะอีกอะแบบนานมากๆเลย โอเค ขอให้หน่อยละกันนะ ผมขอทำกิจกรรมอะไรในนี้หน่อยละกัน ก็คือเป็นกิจกรรมนั่นแหละทุกคน แบบว่า ให้อาหารสัตว์ ปลูกข้าวทำอะไรก็เป็นกิจกรรมหมดนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมทำคลิปแบบนี้มันจะน่าเบื่อหรือเปล่านะ เราเล่นเกม Minecraft เราก็ทำวนไปวนมาแบบนี้แหละ ให้อาหารสัตว์เก็บผักอะไรประมาณนี้ แบบว่าทำวนไปวนมา แต่ผมก็จะทำอยู่แหละ แบบว่าเก็บผัก แล้วก็ทำฟาร์มอะไรประมาณนี้ให้อาหารสัตว์ ผมก็จะทำคลิปลงนะ เพื่อที่จะไม่ได้ให้คลิปมันตันนั่นเอง ผมทำมานี่ผมจะตันแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรจะทำแล้วเนี่ยทำบ้านมันก็จะดูแบบว่าซ้ำเกินไปทำบ้านมันก็ซ้ำปลูกผักมันก็ซ้ำเก็บผักมันก็ซ้ำไง มันต้องออกไปเดินผจญภัยแบบว่าแบบใหม่อ่ะเหมือนแบบว่าการเริ่มต้นเอาชีวิตรอดครั้งใหม่ ผมก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำอยู่นะ ก็หลายอย่างอยู่แหละ สิ่งที่ผมอยากจะทำนั่นก็คือไปตรงหิมะฝั่งนู้นแล้วก็ไปสร้างบ้านไว้นะ เอออันนี้ก็เป็นความคิดที่ดีนะ ผมว่าจะไปเอาชีวิตรอดฝั่งนู้นแล้วก็ทำทางเดินต่อไปฝั่งนี้นะ แบบว่าเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไปเรื่อยๆอ่ะ เออก็เป็นความคิดที่ดีนะทุกคน แบบว่าเริ่มเกมมาจะมีแค่ดาบ pickaxe แล้วก็ขวานแล้วก็ shovel เนื้ออะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ เริ่มใหม่ทั้งหมด แต่ผมคิดว่าผมก็ไม่เริ่มใหม่หรอก แต่ก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่แหละ จนกว่า Minecraft จะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ นั่นเอง หรือเวอร์ชันใหม่นั่นแหละ ผมคิดว่าก็น่าจะเร็วๆนี้นี่แหละที่ Minecraft จะอัปเดตนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมก็ได้พูดไปแล้วแหละว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกม Minecraft เลยช่วงนี้ เอาละทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยขอไปนอนก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับไปที่บ้านหลังแรกกันเลย โอเค เดี๋ยวขอนอนกันก่อนเลยทุกคน คลิปนี้ผมก็จะพูดเยอะหน่อยนะ ผมก็จะพูดเยอะๆเลยแหละ ไม่อยากให้คลิปมันเงียบด้วยนะ ก็จะพูดไปเรื่อยๆเลย มีอะไรพูดผมก็จะพูด ผมโดนแย่งเตียงนอนอีกแล้วเนี่ย ไข่มังกรก็เอาไว้นี่แหละ เอาไว้ตกแต่งตรงนี้นะ เออ เดี๋ยวผมขอดูของในกล่องอันนี้ก่อนนะว่าผมจะเอาอะไรไปบ้าง ผมคิดว่าผมน่าจะมีสิ่งของที่ผมอยากจะเอาไปนะ ไม้โอ๊กที่บ้านของผมก็มีแล้วนี่ ไม้โอ๊กที่บ้านหลังแรกนะ มีเยอะด้วย ผมก็ได้ไปฟาร์มมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย ตอนนั้นผมไปเคลียร์ป่า jungle ไง ผมก็เลยได้ไม้มาค่อนข้างที่เยอะหน่อย ไว้เอาไปทำฐานแล้วกัน เฮ้ยนี่ไงโคมไฟ เก็บโคมไฟแล้วก็เนื้อด้วย แล้วก็ลูกไฟ เอามาทำไมเนี่ย ไฟแช็ก เออ แล้วก็เชือก โอเค เก็บเชือกไว้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อกลับไปที่บ้านหลังแรกแล้วเจอม้า เราก็จะได้ผูกม้าไว้เลย เออ นี่ก็ไม่มีอะไร ผมก็ได้เคลียร์ของไปหมดแล้วนะ ก็ยังไม่หมดนี่หว่า อันนี้ไม่ใช่บล็อกคอนกรีตนะ อันนี้ขนแกะ อันนี้ก็ไม่ใช่บล็อกคอนกรีตอีก เออ shulker shell ก็ไม่มีอะไรจะ craft แล้วเนี่ย เออ part นี้ผมก็แปลกนะ ผมไม่ได้ถือกล่อง shulker box เลยอ่ะ ก็สองสาม part แล้วแหละที่ผมไม่ได้ถือกล่อง shulker box นะ ผมก็เอาไปวางไว้ที่โกดังเก็บของที่บ้านหลังแรกผมนะ ก็ไม่ต้องถือแล้วแหละ เพราะว่าไม่มีอะไรให้สร้างนะ เอ่อ ก่อนที่ผมจะนอนเดี๋ยวผมขอพาดูบรรยากาศตอนกลางคืนหน่อยละกันนะทุกคนว่ามันเป็นยังไง โอ้ ก็ดูสวยเลยแหละ สวยมากเลย หันไปหันมา creeper มาระเบิดตู้ม เรียบร้อยบ้านพัง คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงนี้ผมก็ได้แปะทอดไป นี่ไง อย่างที่ผมพูดไปเลยว่าไม่ค่อยไว้วางใจ อ่า ตอนเปิด shader นะ เพราะว่ามันจะมีจุดที่มันเนี่ยไม่ได้แปะทอดตรงนั้นด้วย เผื่อมันอาจจะมี monster ไปเกิดก็ได้นะ อันนี้บอกไว้เลย มันอาจจะมี monster เกิดก็ได้ เราอย่าไว้ใจมันมาก ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ก็มีแค่มันฝรั่ง แล้วลาวาของผมก็ไม่มีด้วยนะ เออ แล้วผมจะไปเอาลาวาที่ไหน ลาวาฝั่งนู้นผมตักจนหมดอ่ะ เอาจริงๆนะแบบว่าตักหมดเลย ใน Nether ก็มีนี่หว่า เออลาวาใช่เลย ผมจะโง่ทำไมวะเนี่ย ใน Nether ก็มีลาวานี่หว่า บอกเลยใน Nether นี่ตักยังไงก็ตักไม่หมดยังแน่นอน ต่อให้ตักสิบปีพันปีก็ไม่หมด เออตอนนี้ก็น่าจะได้เวลานอนแล้วแหละ พระจันทร์ตอนนี้ก็ โอ้ดูโหดร้ายมากเลย ซอมบี้ก็จะโหดขึ้นนั่นเอง เอาละได้เวลานอนลุกขึ้น ผมขอนอนก่อนละกัน แย่งเตียงนอนนอนเลย เอ็น พี ซี นั่นแหละมาแย่งเตียงนอนของผมเนี่ย ผมไม่ได้เป็นแย่งเตียงนอนนอนนะ เช้าแล้วทุกคน โอ้โห มองไปเจอ creeper เลย อ้าวหายไปต่อหน้าเลยนี่หว่า มาทุกคนขอเดินทางกลับไปที่บ้านหลังแรกก่อนเลยละกันนะ ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับไปที่บ้านหลังแรก ผมขอเช็คกล่องตรงนี้ก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็จะประมาณนี้แหละ เออผมอยากจะ craft บล็อกคอนกรีตอยู่นะ แต่ผมต้องหาของไปเพิ่ม เออก็ไม่มีนี่หว่าไม่มีทรายไม่มี gravel นะ gravel ผมก็มาหาไปหมดแล้วไงเดี๋ยวผมขอเก็บเหล็กแล้วก็ถ่านไปด้วยเลยแล้วกันนะอะไรที่มันเป็นแร่ขอเอาไปเก็บไว้ที่บ้านหลังแรกแล้วกันอันนี้ด้วยถ่านอันนี้มีแค่ดินนะไม่มีอะไร อันนี้ก็โคมไฟโอ้โหทำไมตรงนี้ท็อตมันเยอะจังเลยวะเนี่ยแบบว่าเยอะมากๆเลยเออก็เยอะจริงๆแหละเดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาทำบ้านนะทำบ้านตรงที่ผมได้ไปเคลียร์พื้นที่ที่ป่า jungle อ่ะเดี๋ยวผมขอพาไปดูพื้นที่แล้วกันนะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องมาเช็คของกันก่อนเลยเก็บปุ๋ยเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะผมขอไปออกแบบบ้านก่อน ออกแบบบ้านเล็กๆนะประมาณนี้นี่แหละไม่เอาแบบว่าใหญ่มากเลยผมก็จะสร้างบ้านไม่ให้มันนานนะแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยแบบว่าเดินแล้วก็คุยไปอะไรประมาณนี้โดยที่ไม่ให้แบบว่ามันน่าเบื่อเกินไป ก็จะคุยแบบเรื่อยๆเลยแหละเอาละทุกคนได้เวลาวาร์ปกลับไปที่ บ้านหลังแรกกันสาม สอง หนึ่งถึงเป็นที่เรียบร้อยโอเคมา ออกจากตรงนี้กันฝนก็ตกด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเก็บของในโกดังเก็บของของผมก่อนเลยแล้วกันนะฝั่งนู้นไงที่ผมได้ไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำทางฝั่งนู้นนะโอเคเดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนเลยละกันฟาร์มข้าวแล้วก็ฟาร์มมันฝรั่งของผมฝั่งนู้นก็ยังทำไม่เสร็จเหมือนเดิมนะแบบว่ามันค้างคามานานมากเลย ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมันมากเลยนะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวขอเก็บแร่ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะกล่องเก็บแร่ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ไงกล่อง shulker box ของผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้เอาไปไหนเลยก็วางๆไว้ตรงนี้นี่แหละเออขอเก็บแร่ไว้ก่อนแร่มันเก็บตรงไหนวะเนี่ยจำไม่ได้ไม่มีแผ่นป้ายแปะด้วยนะ เออเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะเออมันอ๋อนี่ไงเจอแล้วเก็บไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเป็นแร่ที่แบบว่ายังไม่ผ่านการแปรรูปนะก็คือการขุดนั่นแหละ หรือไม่ก็ผ่านการเผานะโอเคอันนี้ก็จะเก็บแร่แบบว่าแร่ถ่าน พวกถ่านพวกเหล็กอะไรประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของแบบว่ารวมๆเลยเก็บไปให้หมดเลยแล้วกันนะสิ่งของที่มันเป็นแบบรวมๆปุ๋ยด้วยโอเคก็จะประมาณนี้แล้วก็โคมไฟโคมไฟผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะมีป้ายแปะไว้เป็นที่เรียบร้อยทำไมมันเข้ากันจังเลยวะเนี่ยแบบว่าฝนตกด้วยจากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมก็ได้ทำสะพานตรงนี้ไปนะบอกไว้เลยขาสะพานล่องหนนะนี่ไงที่ผมได้ทำไว้น้ำมันลึกเมื่อ part ที่แล้วเออหุย ลึกจริงนะเมื่อ part ที่แล้วหินมันไม่พอนะไม่ใช่หินสิไม้มันไม่พอผมก็เลยต้องทำเป็นสะพานล่องหนแบบนี้อุ้ยลึกอยู่นะ กูลึกจริงอันนี้แบบว่าลึกมากๆเลยตรงนี้เฮ้ยทำไมมันลึกจังเลยวะเนี่ยตามจริงมันจะไม่ลึกนะถ้าเป็นอะไรแบบนี้เฮ้ยอันนี้ลึกจริง โอเคมาเดี๋ยวเดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้นแล้วกันนะตามจริงตอนที่ผมทำผมคิดว่ามันจะไม่ได้ออกมาแบบนี้นะผมคิดว่าผมจะทำแบบว่าซิกแซกไปในป่าอะไรประมาณนี้แบบว่าขุดไปให้มันเป็นธรรมชาติแต่มันทำไม่ได้นะเพราะว่าป่ามันรกเกินผมก็ทำได้ดีก็แค่นี้แหละบ้านที่ผมจะทำผมก็จะเอาบ้านมาทำตรงนี้นะทุกคนทำตรงนี้หนึ่งหลังแล้วก็กลางป่าก็ทำเป็นบ้านหลังใหญ่เลยบ้านหลังใหญ่ผมก็คิดไว้ในหัวแล้วแหละว่าผมจะทำเป็นยังไงนะขอไปฟาร์มทรัพยากรก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาทำบ้านตรงนั้นแล้วกันนะก็คือเป็นบ้านเล็กๆกันแหละอย่างที่ผมได้บอกไว้เมื่อกี้เดี๋ยวด้านในป่าฝั่งนู้นผมก็จะทำเป็นบ้านหลังใหญ่เลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวขอเดินดูตรงนี้สักครู่แล้วกันนะผมก็ได้เดินดูแล้วแหละแต่คนดูยังไม่ได้ดูไง ก็ทำไม่ยาวเท่าไหร่นะตรงนี้เนี่ยแบบว่าทำสั้นๆมันทำได้แค่นี้มันสิ้นสุดแล้วนะตรงนั้นอ่ะแบบว่าก็อยู่แค่นี้แหละไม่ได้ไปต่ออะไรมากมายไว้เดี๋ยวผมค่อยต่อทีหลังนะเพราะว่าตรงนี้ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นป่าเหมือนเดิมก็น่าจะสุดอยู่ที่แถวบริเวณนี้หรือไม่ผมก็ทำให้มันเฉียงไปฝั่งนู้นเลยแล้วก็ไปโผล่ที่ใดที่หนึ่งโอ้ตรงนี้มีถ้ำด้วยเดี๋ยวผมขอสำรวจถ้ำหน่อยละกันนะตรงนี้ก็ถือว่าถ้ำลึกอยู่นะตรงนี้เป็นถ้ำดอกไม้ทุกคนเดี๋ยวผมขอลงไปสำรวจหน่อยละกันนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นถ้ำดอกไม้ใหญ่หรือเปล่านะเออก็ถือว่าโอเคเลยแหละมีมะม่วงด้วยโอ้โหผมโดนอะไรวะเนี่ยผมลงมาผมก็โดนเลย skeleton อะไรของไหนวะเนี่ยนี่ไงเฮ้ยตีครั้งเดียวตายเลยเหรอต้นอาซีเรียโอ้ขอเก็บมาหน่อยแล้วกันนะสักหนึ่งต้นตอนนั้นผมเรียกผิดไงแบบว่าเรียกโอ้โหอายเขาเรียกผิด มองไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้แบบว่ามืดมากเลยถ้ำดอกไม้ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้นะหรือว่ามันมีอีกแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เอาท็อตมาด้วยไงทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอออกจากที่นี่เลยแล้วกันนะทุกคนโอเคไปเลยดีกว่าแล้วทางกลับบ้านผมอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอาทางกลับบ้านอยู่ฝั่งนี้ทำไมมันดูสมจริงมากเลยวะเนี่ยแบบว่าสมจริงมากๆเลยแหละ เม็ดฝนก็สมจริงด้วย เออตรงนี้ผมเหลือหลายอย่างอยู่นะที่ผมจะทำก็คือการวางกระจกแล้วก็ตกแต่งให้มันเหมือนกับฝั่งนั้นผมก็อยากให้มี เอ็น พี ซี มาทำงานตรงนี้อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะเอามายังไงนะแถวแถวบริเวณนี้ก็ไม่มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยเพราะว่าผมก็ได้เดินสำรวจเป็นที่เรียบร้อยนะไม่เจอจริงๆไม่มีด้วยไม่รู้จะไปหาที่ไหนเดี๋ยวผมขอปลูกต้นไม้นี้ไว้แถวบริเวณนี้แล้วกันนะก็ปลูกไว้ตรงนี้เลยประมาณสักสามต้นแล้วกันปลูกข้างๆบ้านดีหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคประมาณตรงนี้มันจะไปชนบ้านหรือเปล่าขุดออกดีกว่าแล้วก็มาปลูกตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ด้วยผมไม่รู้ว่าผมมีเยอะหรือเปล่านะผมคิดว่าผมก็น่าจะมีแค่นี้แหละไม่ได้เอามาด้วยเอ๊ะหรือว่าหมดไปแล้วน่าจะใช้หมดไปแล้วแหละเดี๋ยวผมว่านะผมไปทำฟาร์มข้าวผมให้มันเสร็จเลยดีกว่านะก็คือไปทำตรงนั้นแหละผมก็จะทำแบบเร็วๆเลยแบบว่าไม่ทำอะไรให้มันดูสวยมากนะผมไม่แน่ใจว่าผมมีไม้หรือเปล่านะเอ๊ะไม้ผมเอาไปไว้ไหนหมดวะเนี่ยมีแค่ไม้โอ๊กนะไม่มีไม้โอ๊กดำเลยอะถ้าเกิดว่าต้องการไม้โอ๊กดำก็คงต้องไม่ตัดเอ้ายังเหลือนี่หว่าโอเคยังเหลือแล้วก็บล็อกด้วยนี่เลยสิ่งที่ผมต้องการ stone brick เอามีอยู่แค่ยี่สิบห้าหรอไม่เป็นไร craft ใหม่ก็ได้นะมีเยอะด้วยเพราะว่าผมก็ได้ไปฟาร์มมานั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้ผมจะมาสร้างบ้านผมก็ได้ไปฟาร์มหินมาไว้โอเคขอบินไปเลยแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็วเออแล้วผมก็ไม่มีกระจกด้วยนะกระจกผมอยู่นี่หรือเปล่าหรือว่าผม craft หมดแล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอดูกระจกก่อนกระจกเออไม่น่าจะมีนะหรือว่าต้องกลับไปแลกที่บ้าน เอ็น พี ซี วะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนเลยแล้วกันนะมันก็น่าจะมีแถวๆบริเวณนี้แหละ ผมว่าไม่น่าจะมีแล้วเอา เฮ้ยอยู่ไหนหมดวะเนี่ย อ๋อนี่ไงยังมีนะยังดีนะที่ทำป้ายไว้ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำป้ายไว้นี่บอกเลยผมต้องไปแลกใหม่อย่างแน่นอนก็คือหาไม่เจอนั่นแหละผมนี่ชอบเก็บของมั่วมากเลยตอนนี้มันจะค่ำหรือยังวะเนี่ยทำไมฝนมันตกแบบนี้วะโอเคก็น่าจะค่ำแหละเดี๋ยวผมขอไปทำตรงนั้นก่อนเลยแล้วกันนะผมคิดว่ามันก็น่าจะไม่มีซอมบี้เดินมาแถวๆบริเวณนี้นะก่อนจะเป็นไปได้ละที่มันจะไม่มีซอมบี้เดินเข้ามาตรงนี้มันเหลือแค่ขาฝั่งเดียวนะก็วางไปก่อนเลยแล้วกันตรงนี้เสร็จไปหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยขาดอยู่สองชิ้นโอเคสามชิ้นหรือเปล่าอ่าไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ยนี่ไง โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยววางผิดอันนี้ต้องวางใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปแล้วก็จะ craft เป็น บล็อกบันไดแบบนี้โอ้โหผมต้องมาวางแบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลยแหละโอเคเดี๋ยวผมขอ craft โต๊ะ craft ก่อนเลยแล้วกันนะ ทุก part นี่ผมจะ craft โต๊ะ craft หนึ่งอันเลยนะเนี่ยโอเคแบบนี้แล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะโคมไฟผมก็ไม่ได้เอามาด้วยผมจะมาแปะตรงนี้นะไว้ได้ค่อยเอาทีหลังก็ได้นะ ก่อนอื่นเราต้อง craft เป็นบล็อกแบบนี้ก่อนเลย craft มาทั้งหมดเลยแล้วกันนะเดี๋ยว craft เป็น stone brick ให้หมดเลยแล้วกันนะแล้วก็แบบนี้เฮ้ยทำไมมันได้น้อยจังเลยวะเนี่ยแบบว่าได้น้อยมากๆเลยเออเดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยผมอยากให้ฝนมันหายตกด้วยแหละอย่างไม่ใช่อะไรหรอก โอเคเดี๋ยวขอนอนก่อนเลยแล้วกันบ้านหลังนี้ไม่มีใครมาแย่งเตียงผมนอนนะแต่ถ้าเป็นบ้านหลังที่สองนี่บอกเลยว่าผมโดนแย่งเตียงนอนอย่างแน่นอน โดน เอ็น พี ซี แย่งเตียงนอนเฉยเลยโอเคเช้าแล้วเดี๋ยวผมพานกแก้วไปทำงานด้วยเลยแล้วกันนะประมาณสักหนึ่งตัวแล้วกันโอเค ตามมาไม่มีอาหารให้ด้วยนะตามมาหรือเปล่าโอเคตามมา โอเคเดี๋ยวผมขอทำตรงนี้ต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวประตูผมจะต้องไปทำฝั่งนู้นก็น่าจะใช้เวลานานอยู่แหละในการทำเนี่ยบอกเลยว่านานจริงๆแหละเดี๋ยวผมว่าผมทำแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าทำทีเดียวมันยังไงก็ไม่เสร็จหรอก เพราะว่ามันต้องการประตูแล้วก็ไม้มาทำทางเข้าฝั่งนู้นด้วยแต่ตอนนี้ไม้ของผมก็ ไม่น่าจะพอนะ เอ๊ะหรืออาจจะพอก็ได้เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะเดี๋ยวต้องลองวางดูก่อนอาจจะพอก็ได้นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะมันก็ได้อยู่แหละแต่ผมก็จะทำหลังนี้แค่หลังเดียวพอไว้ค่อยมาทำต่อภายหลังแล้วกันผมต้องคราฟกระจกด้วยนะเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้เป็นกระจกแผ่นนะโอเคประมาณสักหนึ่งชุดก็น่าจะเพียงพอแหละไม่ต้องคราฟเยอะเดี๋ยวมันจะเสียเสียของกันเองบางทีมันก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะหนึ่งหลังก็พอไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาทำบ้านกันนะก็ทำบ้านตรงนั้นอย่างที่ผมได้บอกไว้คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ไม่ได้สร้างอะไรเลยก็เป็นการเดินแล้วก็คุยเล่นเกมแล้วก็คุยด้วยโอเคเดี๋ยวขอกินอาหารก่อนอาหารของผมก็ลดไปตั้งเยอะเลยอ้าวนกแก้วบินมาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย นึกว่าจะไม่ตามผมมาโอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม